4 3
สวัสดีครับรายการช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ นี่คือ ซีฟู้ด ที่ ท่านอาจารย์ราเมศนะครับท่านอาจารย์ราเมศ ได้พาพวกเราไปที่หมู่บ้านชุมชน หมู่บ้านประมงชุมชนสมอเรียงนะครับ ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ ของหัวหินนะครับ อยู่ห่างจากโรงแรมหัวหินแกรนด์เนี่ยประมาณแค่ 1.5 กิโลไม่ถึง 2 กิโลนะครับ แล้วเราก็ได้ไปซื้ออาหารทะเล มาครับจาก ชุมชนประมงเลย แล้วก็มาปรุงรับประทาน ที่โรงแรมหัวหินแกรนด์ครับ ซึ่งก็ถ้าหากแฟนรายการที่มาเที่ยว ในวันสงกรานต์นะครับ 10-20 เมษายนนี้ เราก็จะไปเที่ยวที่หมู่บ้านชุมชนสมอเรียงด้วยกันนี่ฮะไกด์นั่งอยู่ตรงนี้ นะครับอาจารย์ราเมศ แล้วก็ไปดูอาหารทะเล แล้วก็มาให้เชฟที่โรงแรมปรุงให้ทานครับ ก็มีค่านิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ก็คือท่านดรรุ่งโรจน์ ศรีจันทร์สวัสดิ์ผู้ก่อตั้งโรงแรมก็ เดี๋ยวท่านคงให้เชฟให้ทำให้ทานเนี่ยฮะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ก็เป็นค่าเชฟคงไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาเลือกมาทานกันนะฮะ ก็แล้วเจอกัน 10-20 เมษายนที่โรงแรมหัวหินแกรนด์แล้วไปช้อปปิ้งอาหารทะเลมารับประทานที่โรงแรมกันครับ ขอบคุณครับ